ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Next Gear Reviews ช่องของคุณสำหรับทุกสิ่งที่เกี่ยวกับยานยนต์ SUV รถกระบะและเครื่องยนต์ใหม่ๆ ที่กำลังเปลี่ยนนิยามของการขับขี่ถ้าคุณหลงใหลในเรื่องสมรรถนะการออกแบบ และนวัตกรรมที่นี่คือที่ของคุณวันนี้เราจะพาไปชม Toyota Fortuner ปี 2025 ที่ทุกคนรอคอยรถที่ขึ้นชื่อในเรื่องความแกร่ง และความน่าเชื่อถือตอนนี้กลับมาใหม่ พร้อมกับดีไซน์และฟังก์ชันที่ล้ำสมัยกว่าเดิม เตรียมตัวให้พร้อมเพราะเราจะพาคุณลุยแบบละเอียดทุกมุมของ Fortuner รุ่นใหม่นี้ เริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอกก่อนเลย เพราะความประทับใจแรกสำคัญมาก Toyota ไม่ได้แค่ปรับโฉมเล็กน้อย แต่ยกระดับใหม่หมดจด Fortuner รุ่น 2025 ดูสูงขึ้นกว้างขึ้น และบึกบึนขึ้นกว่าที่เคยกระจังหน้าถูกออกแบบใหม่ ให้ใหญ่ขึ้นดุดันมากขึ้น พร้อมไฟหน้าเลดแบบ Matrix ดีไซน์เฉียบที่ดูทันสมัยกันชนด้านหน้าถูกปรับให้ดูสปอร์ตและแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นขอบซุ้มล้อดูเหลี่ยมชัดเจนและล้ออัลลอยขนาด 20 นิ้ว ที่มีในรุ่นท็อปก็ช่วยเพิ่มความเท่แบบออฟโรดเต็มขั้น มองจากด้านข้าง Fortuner ยังคงรูปทรงอันเป็นเอกลักษณ์แต่มีเส้นสายตัวถังใหม่ ที่ให้ความรู้สึกสปอร์ตมากขึ้นเสา B และ C สีดำสร้างเอฟเฟกต์หลังคาลอยได้อย่างโดดเด่นโครเมียมถูกใช้อย่างพอเหมาะทำให้รถดูหรูและคลีนมากขึ้นด้านท้ายไฟท้ายแบบเลดใหม่ เชื่อมต่อด้วยแถบไฟยาวตามเทรนด์ล่าสุดของโตโยต้าทั่วโลกรวมๆแล้ว Fortuner ใหม่ดูเหมือน SUV หรูแต่ยังคงความพร้อมสำหรับลุยทุกเส้นทาง ใต้ฝากระโปรงโตโยต้าได้พัฒนาจริงจัง Fortuner ใหม่ มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซล 2.8 ลิตร 4 สูบเทอร์โบพร้อมระบบไฮบริดแบบ 48 โวลต์ที่ช่วยให้ประหยัดน้ำมันมากขึ้น โดยไม่เสียสมรรถนะแรงม้าอยู่ที่ 204 แรงม้า พร้อมแรงบิด 500 นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดที่ปรับปรุงใหม่ ระบบไฮบริดช่วยในการออกตัวการประหยัดน้ำมันและความลื่นไหลของเครื่องยนต์ในขณะติดเครื่องใหม่ หรือดับเครื่องอัตโนมัติในรถติด นอกจากนี้ยังมีข่าวลือว่ารุ่นเบนซิน 2 4 ลิตรเทอร์โบที่ใช้ร่วมกับ Lexus NX อาจเปิดตัวในบางตลาด โดยเน้นแรงบิดช่วงรอบต่ำ ให้เหมาะกับการใช้งานทั่วไปไม่ว่าคุณจะเลือกดีเซล หรือเบนซินความรู้สึก หลังพวงมาลัยชัดเจนว่ารุ่นใหม่นี้ตอบสนองดีกว่าเดิมนุ่มนวลและเงียบมากขึ้น ภายในห้องโดยสารคือสิ่งที่เปลี่ยนไปมากที่สุด โตโยต้าทิ้งดีไซน์เดิมที่ดูใช้งานแบบดิบๆแล้ว หันมาหรูหรามากขึ้น แผงคอนโซลออกแบบใหม่ ด้วยวัสดุนุ่มมือจับและแผ่นตกแต่งอลูมิเนียมดูพรีเมียมมีหน้าจอสัมผัสกลางขนาด 12.3 นิ้วลอยตัวแบบใหม่ รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายอินเทอร์เฟซลื่นไหลกราฟิกสวยทันสมัยสมยุค หน้าจอเรือนไมล์เป็นแบบดิจิทัล 12.3 นิ้ว เช่น การแสดงผลข้อมูลต่างๆ ได้หลากหลาย เช่น ระบบนำทางการวิเคราะห์การขับขี่หรือข้อมูลออฟโรดคอนโซลกลางดูเรียบร้อยมากขึ้น มีปุ่มหมุนสำหรับเปลี่ยนโหมดการขับขี่ทั้งโหมด Eco Normal Sport และโหมดสำหรับออฟโรดโดยเฉพาะ มีไฟ Ambient Light รอบห้องโดยสารที่ชาร์จไร้สายซันรูฟแบบพาโนรามา และเบาะหน้าระบายอากาศทำให้รู้สึกสบายสุด ฮ่าฮ่าเบาะแถว 2 นั่งสบายกว่าเดิมมีพื้นที่วางขาเพิ่มขึ้นช่วงล่างถูกจูนใหม่ ให้นุ่มนวลนั่งสบาย ไม่สะเทือนมากนักเบาะแถว 3 ยังคงอยู่เหมาะสำหรับเด็กหรือผู้โดยสารระยะใกล้พับเบาะแถว 3 ลงจะได้พื้นที่เก็บของเยอะพอสำหรับเดินทางไกลหรือใช้ในชีวิตประจำวัน ด้านระบบความปลอดภัย Toyota Fortuner 2025 อัดแน่นด้วยเทคโนโลยี Toyota Safety Sense เป็นมาตรฐานในหลายรุ่นย่อยมีระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ เตือนออกนอกเลน พร้อมช่วยดึงกลับ เตือนมุมอับสายตา กล้องมองรอบคันแบบความละเอียดสูง และกล้องใต้อัตโนมัติสำหรับออฟโรดถือเป็นครั้งแรกในคลาสนี้ ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อยังอยู่ครบ พร้อมดิฟล็อก หลังระบบช่วยลงทางลาด Multi Terrain Select และโครงสร้างตัวถังใหม่ TNGA-F แบบเดียวกับ Land Cruiser Prado เพิ่มความแข็งแรงและการเกาะถนนทั้งในเมือง และทางออฟโรด อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันดีขึ้นเล็กน้อยจากระบบ MILD Hybrid โดยเฉลี่ยอยู่ที่ 15-16 กม.ลิตรถือว่าใช้ได้สำหรับ SUV ขนาดใหญ่ที่พร้อมลุย แล้วใครคือกลุ่มเป้าหมายของ Fortuner ใหม่ ถ้าคุณขับในเมืองแต่ชอบท่องเที่ยว หรือออกนอกเส้นทางบ่อยๆ รุ่นนี้เหมาะแน่นอน ใช้ขับในชีวิตประจำวันได้สบายแต่ก็พร้อมจะลุยได้ทุกเมื่อ และถ้าคุณมองหารถที่ไว้ใจได้มีราคาขายต่อดี และมีแบรนด์ที่น่าเชื่อถือ Toyota Fortuner ก็ยังคงตอบโจทย์เหมือนเดิม ราคายังไม่ประกาศอย่างเป็นทางการในทุกประเทศ แต่คาดว่าจะสูงขึ้นเล็กน้อยเมื่อเทียบกับรุ่นก่อน เมื่อพิจารณาจากฟีเจอร์ที่เพิ่มเข้ามาก็ถือว่าสมเหตุสมผล สรุปคือ Toyota Fortuner 2025 ไม่ใช่แค่ปรับโฉมแต่คือการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ที่พา Fortuner เข้าสู่ยุคใหม่ อย่างแท้จริง ทั้งรูปลักษณ์ที่ดูพรีเมียมระบบไฟฟ้าที่ทันสมัย สมรรถนะที่ดีขึ้น และความปลอดภัยแบบจัดเต็ม ถ้าคุณกำลังมองหา SUV ขนาดใหญ่ ที่มีทั้งความหรูความอึด และความลุย Fortuner ใหม่ คือหนึ่งในตัวเลือกที่ควรอยู่ในลิสต์ของคุณคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับดีไซน์ใหม่ คุณชอบรุ่นไฮบริดดีเซล หรืออยากรอรุ่นเบนซินมากกว่า คอมเมนต์ด้านล่างเลย อย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้กดติดตามช่อง Next T News และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่ปี 2025 และ 2026 ที่กำลังจะมาถึงขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ กับการรีวิวรถที่น่าตื่นเต้นครั้งหน้า